อันนี้กดดูดูโชว์แอนิเมชันมีด เป็นไง เสียตังค์อีกแล้ว โอ้โห เสียตังค์อีกแล้วครับ โคตรเท่ ต้องบอกเลยว่าเสียตังค์อีกแล้ว ดูจากการควงก่อน โอ้โห เป็นไง ในคีย์ขวานะ คีย์ขวาคือแบบมีแอนิเมชันควงด้วย แต่มันดูแบบมันมันมัน เขาบอกว่าไงมันไม่ได้ดูใหญ่เทอะทะเหมือนเหมือน skin บางอัน skin บางอันมันดูใหญ่เทอะทะแล้วมันดูแบบ มันดูรกจอเวลาเราเล่นอ่ะ อันนี้ถือว่ามันบางๆผอมๆนะเพียวๆ ไม่ดูไม่รกจอเท่าไหร่นี่ฟันคลิกซ้ายรัวๆนะครับ ลองฟัน อันนี้กด อันนี้กดรัวๆนะ มันก็หมุนรัวๆเลย ถ้ากดรัวๆมันจะมันจะมีเสียงโครงแบบเบิ้ลๆอ่ะ ก็ลองไปตัดสินใจดูแล้วกันนะครับผมว่าคู่ควรในการเติมไหม แต่ถ้าเติมเนี่ยอย่าลืมนะครับ เติมผ่าน Pay to Win Top Up นะ สปอนเซอร์ด้านขวานะ สปอนเซอร์เพลงนะครับ ใครจะเติม skin ก็ไปกดผ่านลิงก์ข้างใต้นะ ถือว่า support แล้วกันนะครับผม มาเลยเราไปดู skin ต่อไป Vandal ครับ Vandal นี้เลือกสีดำแดงมานะครับผม มีภาษาญี่ปุ่นบนปืนด้วย อันนี้กดโชว์ปืนนะฮะ อุ้ย ฟังเสียง ก็ถือว่าเท่อยู่นะ การซูมมา เอ้ย scope อย่างเอา อันนี้คือเสียงปืน เสียงก็เสียงก็ถือว่า ได้อยู่นะเสียงนะ อ่ะ อันนี้ก็สำหรับ Vandal นะ ใครที่แบบ อยากเห็น Vandal แต่คงไม่ได้ปรับให้ดูทุกสีนะครับผม อ่ะ ต่อไปเราจะข้ามไปที่ Sheriff นะครับผม
Satchel out.
Sheriff นี่เอาสีม่วงมานะครับ สีมันจะออกธีมแบบดุๆนะบ้านเนี่ย ใช่ไหม มันจะแบบดุๆนิดนึง พวงก็ เท่อยู่นะ เวลาบอกว่าขึ้นมา ป๊าบ ป๊าบ โอ้โหไงเท่ปะ ใช้ได้อยู่ ต่อไป Spectre นะครับผม Spectre Spectre สีม่วงมานะครับ Spectre scope ก็เหมือน Vandal นะ กดโชว์ปืนก็เหมือน Vandal นะครับผม ก็มีเสียงเพลงนะ นี่เสียงยิงครับ เฮ้ย เสียงยิงแบบ เสียงยิงมันอยู่นะ อุ้ย นี่ตอน reload นะครับ อุ้ย เท่จัด เดี๋ยวขอกลับไป reload Vandal ก่อน ก็ทรงเดียวกัน เยี่ยมดู Sheriff เป็น Sheriff อุ้ย Sheriff reload เท่จัด อีกกระบอกนี่เป็น Marshal นี่นะครับ Marshal เอาสีเงินมาอุ้ยสีเงินแม่งสวยว่ะ reload Marshal ก็ ใส่ห้านัดก็ใส่ทีนัด ปุ๊บปุ๊บ โหเท่ว่ะ เฮ้ยสีนี้สีนี้เท่ว่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ skin ใหม่นะ ลองมาตัดสินใจกันดูว่าคู่ควรจะโดนไหมนะครับผมเรามาดูปืนใหม่กันนะครับ ใส่เกราะให้บอทก่อนนี่คือ skin ปืนใหม่นะครับผม อุ้ย คือคือมันยิงเบิ้ลได้เลยนะ กดค้างไม่ได้นะ ต้องกดเบิ้ลเอา อันนี้คือกดเบิ้ลเลยนะกระสุนเข้าที่เดิมหมดเลยดูดิเห็นปะดูความดูความแม่นยำมันดิ อันนี้คือกดทิ้งจังหวะนิดนึงนะครับ อันนี้อุ้ย อันนี้กดรัวๆนะ มันมันแทบแทบจะแม่นยำแบบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ เนี่ยอันนี้คือกดรัวๆบางทีก็แบบเข้าที่หมดเลยมาบางทีก็เหินนิดนึงนะ แต่ถือว่าถือว่าโกงเลยนะ แต่ราคาราคามันเนี่ยสองพันสี่ป่ะ ราคามันสองพันสี่นะครับผมก็บอกเนี่ย อืมอาจจะหมดยุค Guardian กระบอกนี้ damage ร้อยสี่สิบนะครับยิงเข้าตัวร้อยสี่สิบยิงโดนขาร้อยสิบเก้ายิงโดนหัวสองร้อยสามสิบแปด อาจจะหมดยุค ไอ้นี่แหละเกาะเล็ก อืมอาจจะหมดยุคเกาะเล็กแล้วเกาะเบาสองตัวเดินมาคู่กันแตกสองใช่ อาจจะอาจจะมีการแบบปรับเปลี่ยน meta เกมเกิดขึ้นนะเดี๋ยวต้องรอดูทัวร์ที่จะถึงนี้นะผม โอ้โหแม่งจัดอะ โกงจัดอะ ดูความแม่นยำเวลายิงไม่ซูมนะผมอันนี้อยู่เฉยๆนะครับ โอ้ไม่ได้ทำทำเหมือน Marshal ไม่ได้ ทำเหมือน Marshal ไม่ได้ คือสังเกตสังเกต crosshair นะครับ crosshair accuracy เนี่ยของ Marshal มันจะแคบกว่า มันจะมีการกดยิงแบบไม่ซูม มันยังมีเปอร์เซ็นต์แม่นอยู่ในอยู่ใน crosshair ถูกต้องไหม แต่ถ้าเป็น Outlaw นะครับผม Outlaw เนี่ย crosshair accuracy มันค่อนค่อนข้างกว้างนะครับ ถ้ากดไม่ซูมเนี่ย มันเห็นปะเปอร์เซ็นต์ไม่โดนมันเยอะ ออกออกนอกเป้ามันมันจะเยอะนะครับผม
Blocking movement.
เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่องใหญ่จัดเลยครับผม
Barrier deployed.
ต่อไปเรียกพี่ Deadlock main Deadlock แต่คือแบบ ไอ้ไอ้ trap มันอะแต่มัน stun เร็วขึ้นนะ ข้อดี ข้อดีอาจจะอาจจะเก่งขึ้นแต่มันยังดูหลังไม่ได้ มันก็ยังเป็น Sentinel ที่รูปแบบวิธีการเล่นหรือ tactic ก็ยังเป็นเหมือน Sage มากกว่า แต่มันจะดีกับตรงที่ว่าแบบ สมมติเราไปเซตอยู่ตรงนี้เสร็จใช่ป่ะ เราจะโยก bomb หรือเราจะย้ายไปไหน เราสามารถเก็บเก็บไอ้นี่ออกมาได้ถือว่ามาปกติม่านเปิดแล้วมันจะเก็บไม่ได้ใช่ไหมเออแต่อันนี้มันก็อารมณ์ Sage แหละครับผม คือจริงๆจริงๆ Deadlock อ่ะถ้าถ้าเล่นกับ trap อ่ะ ถ้าเล่นกับ trap อ่ะแล้วโฮอ่ะแบบอย่างเงี้ยศัตรูจะเดินเข้ามายัดอ่ะมันจะมันจะเสียจังหวะมันจะ
Listening.
มันเก่งอยู่อ่ะ แต่ว่าตอนแรก trap trap มันโง่ไป อันนี้ต้องมาดูว่ามันจะแบบใช้ได้ขนาดไหน เอาด่านอะไรเข้านะครับ patch หน้านะครับ patch หน้าเอา Haven ออก episode หน้านะ เอา Haven ออกนะครับ เอา Icebox กลับเข้ามา เนี่ยโหดูมอง turret ดิ เห็นปะ turret เหลือแค่นี้แล้วครับ มุมมอง
Placing sentry.
ปกติถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะยิงได้ถึงตัวตัวที่สองอะตอนนี้คือแบบ turret ง่อยจัดนะครับผม แต่มันก็ไม่ได้แย่นะ มันก็ยังใช้ได้นะ มันก็ไม่ได้แย่นะ ฝั่งบุกนะ หน้าหน้า B LOTUS ฝั่งบุกนะครับ มีปัญหาแน่นอน หน้า B LOTUS ฝั่งบุกมีปัญหาแน่นอน ปกติเนี่ย turret มันจะดูหน้า B เสร็จใช่ปะจะดูมาตุ๋ยจาก C ได้นะครับ ซึ่งตอนเนี้ย turret อันเนี้ยน่าจะลำบากอยู่ ฝั่งฝั่งรับอาจจะมา lurk ได้แบบ มามาชิดป้อมได้มากขึ้น
My ultimate is ready.
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูท่อเราไปดูท่อ เดี๋ยวเราจะดูทุก map เลยนะครับผม
Placing sentry.
ไม่มีปัญหา Killjoy Killjoy ตรงนี้มันมันดูตรงนี้กับตรงนี้ก็ยังดูได้เหมือนเดิมเห็นปะมันจะมีขีดบอกอยู่นะครับ ไม่มีปัญหานะครับสำหรับ turret นะ โอ้ย โห What the fuck เฮียฝั่งรับไม่ปลื้ม แต่มันก็แบบ มันก็ทำให้ฝั่งรับดูดูว่าตุ๋ยท่อได้ด้วยหรือเปล่านะอย่างเงี้ย อาจจะแบบคิวจอยวาง alarm bot ไว้ตรงนี้ใช่ป่ะ alarm bot ทำงานปุ๊บก็พลิกมายิง เรามาดู A main นะครับ ก็ยังเหมือนเดิม ไซเอก็เหมือนเดิมนะครับ Orange นะ Orange อ๋อโอเคเฮ้ยอย่างนี้ฝั่งอย่างนี้เอื้อต่อฝั่งรับนะครับปกติฝั่งรับแม่งเจอทะลุกลางเข้ามาใช่ปะมันเล่นยาก เพราะว่ามันไปเดินได้สองเลนนะครับ ท่ออีกไหนท่ออีกตรงนี้อีกนะครับโอ้ยอย่างนี้ทำให้เอื้อฝั่งรับนะ ตรงเนี้ย เอื้อฝั่งรับนะมุมมองพี่ว่าฝั่งรับมันมีพื้นที่เล่นเล่นได้เยอะขึ้นนะครับ เนี่ย มันเล่นง่ายปกติแบบมาแลบตรงนี้เสร็จตรงนี้อีกนะ ตรงนี้อีกนะเฮียแบบเต็มไปหมดเลย แล้วพวกแผนแบบทีเด็ดแบบรัด mid มาแบบรัด mid to B มาอะไรเงี้ย B มันเล่นยากนะเมื่อก่อน อันนี้น่าจะเล่นง่ายขึ้นนะ มีติดคงติดของ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ตรงนี้ตันนะ เมื่อก่อนเข้าได้ ปิดเลย ไม่รู้ทำทำไม ตรงนี้ก็เหมือนเดิม อ๋อกล่องตรงนี้หายไป อืม ลองกระโดดขึ้นดิ ก็ยังขึ้นได้เหมือนเดิม ตรงนี้พี่ว่าไม่ค่อยมีผลอะไรวะ แต่พี่ว่าท่อตรงเนี้ย การเล่นง่ายขึ้น โอ้โห เนี่ยมุมนี้เลย มุมอันตรายบอกเลย ต่อไปมุมตรงนี้มุมอันตราย ต้องมีหนึ่งศพ อันนี้คือที่บัฟนะครับผม
No heroics. Follow protocol. Blocking movement.
คือ skill ไอไอ barrier เนี่ย ยาวขึ้นนะครับ ยาวขึ้นเยอะจัดโคตรเฟี้ยวบอกเลย ดูใน map ดิ ทั่วถึงจัดอะ
Barrier deployed.
ปาตรงนี้ไปเรียบร้อยเลยครับผม โอ้โห เรียบร้อยเลย หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลยตรงนี้ จบเลย
Blocking movement.
บอกแม่งข้างล่างเลย โอ้โห โคตรดี แล้วถ้าบล็อกตรงเนี้ย
Blocking movement.
ก็ยังได้อยู่
Barrier deployed.
โหบล็อกตรงกลางนี่คือจบเลย เออปกติปกติ wall Sage อ่ะ มันมันจะกันแค่แค่ mid ใช่ปะ ถ้าโยนมาอย่างเงี้ยคือ กันท่อด้วยนะครับ กันท่อด้วยกัน mid ก็ดีนะ เฟี้ยวอยู่นะ คุ้ม ไหนเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนประตูเหรอ เหมือนเดิมป่ะประตูเหมือนเดิมเลย ฮะ อุ้ย อย่างนี้คนอย่างนี้คนบุกหวานเจี๊ยบเลยนะ แล้วก็ อันเนี้ยมุมเนี้ยเอื้อฝั่งรับครับ เวลาเวลาจะมายึดหน้า A อะเมื่อก่อนเวลามายึดหน้า A ใช่ปะโดนโดน skill เสียจังหวะ มันไม่มีที่หลบครับ อันนี้ได้เล่นละฝั่งรับได้เล่นละ ทำให้แบบ อ่าถ้าเราจะมาสู้หน้าหน้าโซนหน้า bomb site A เนี่ย ฝั่งรับเล่นได้ง่ายขึ้น อันเนี้ยพี่ว่านะ ไม่งั้นแบบโหยากจัดเลยอะ ไปดูไปดู bomb B นะ ตรงไหนก็ bomb B โอ้ย โอ้โห เนี่ยมุมนี้ลูกซองมาแน่บอกเลย ลูกซองมาแน่มุมนี้
Turret out.
Turret turret หน้า B ก็ไม่มีปัญหาอะไรเหมือนเดิม อุ้ยนี่อุ้ยมันทำ map ให้ให้เป็น map ลับขึ้นนะเนี่ย กล่องนี้หายนะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะกล่องนี้หาย ปกติ turret ก็วางสูง แต่อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยฝั่งรับเล่น retake ง่ายขึ้นอีก โอ้โห retake ง่ายเลย นะครับผม ตรงนี้สแปมเหมือนเดิมไม่ได้แล้ว วางวางยากขึ้น วาง spike ยากขึ้น อุ้ย เออ map มันค่อยดู โอ้โห map ดูดีขึ้นเยอะเลยว่ะ ตรงนี้กว้างขึ้นนะ โอ้โห อวสานคิวจอยว่ะทำพื้นอย่างนี้ จบเลย วางยากอะ วางยากเลยอะ ถ้าอย่างนี้วางยากเลยครับ ตรงนี้คือแบบ ยังไงก็ต้องมี smoke อะ ตรงเนี้ย อาจจะต้องเปลี่ยนมาวางตรงนี้แทน ถ้าถ้ามันวางตรงเนี้ย ฝั่ง retake มันจะเล่นง่ายอย่างหนึ่งเพราะว่าปกติอะมา retake อะ retake C มันจะแพ้เพราะว่าวางวางตรงนี้
Here.
คือถ้าปล่อยให้วางตรงนี้แล้วโจรออกไปเล่นข้างนอกเนี่ย retake retake ลำบากรู้ปะ เล่นชงเล่นเชิง แต่ถ้าตรงเนี้ย บังคับฝั่งบุกเล่นใน site มันจะเป็นอีกภาพหนึ่ง B ก็ฝั่งรับด้วย มันทำมุมนี้ทำให้แบบ
Here.
เวลาคนบุกอ่ะ มันจะต้องมีมุมเช็คเพิ่มขึ้น เนี่ย win eco มาเจอ stack แบบ เช็คไม่ดีก็เรียบร้อยเลย B ก็กว้างขึ้นนะ ตรงนี้เขาให้กรรมกรมาทุบกำแพงเพิ่มขึ้นเห็นปะ ปกติตรงนี้จะไม่มีนะ ปกติอยู่แค่ตรงนี้ turret วาง turret ตรงนี้ อ่ะ A site อันเนี้ยค่อนข้างชัดเจน ทำมาเอื้อฝั่งรับอีกแล้ว นะครับ มีพื้นที่เล่นปกติฝั่งรับอ่ะ คนอยู่ใน site อ่ะมันไม่มีที่หลบเว้ยโดน blind โดน blind มาจาก T โดน blind มาจาก A main เงี้ย โดน stun โดนอะไรมา มันไม่มีที่หลบไป อันนี้มันทำให้แบบมีที่หลบ มีจังหวะได้แบบหาย blind หรือหาย stun อ่ะเราได้สู้อ่ะ คือเมื่อก่อนแบบคนเล่นใน site โดนโดนเซตมาแบบ หมดสิทธิ์เลยนะ หมดสิทธิ์ต่อกรเลย ต้องแบบไปเล่น retake อย่างเดียว พี่ว่ามุมนี้แบบน่าน่าจะมีจังหวะให้ยื้อให้ยื้อได้ได้ได้เล่นหน่อย ถ้าไม่ใช่เจตเลยเลยกระโดดเข้ามานะครับ กล่องนี้ทะลุไม่ได้แล้ว โอดีก็ทะลุไม่ได้แล้ว นะครับผมก็คือนั่นแหละอย่างที่บอกมันมันทำ map ให้เอื้อฝั่งรับดู Battle Pass แบบรวดเร็วนะครับผม คลาสสิก ที่ห้อยเป็นกีตาร์ อาร์พอยต์ การ์ด อันนี้เป็น shorty นี่การ์ดนะเราจะไปแบบรวดเร็วได้เดี๋ยวจะยิงกันละ A B นี่เป็นการ์ดนะครับ โอ้โห สีแบบ Gekko จัดอะ เอาใจ Gekko อะสเปรย์ที่ห้อย Spectre นี่การ์ด สเปรย์ หัวใจ Gekko จัดอะสีอะ สีแสบตาจัด Marshal ไข่ดาว วันนี้แม่งดาวบอลแซบปะเนี่ย Guardian หมีที่ห้อย โอ้มัน Battle Pass Gekko ชัดๆ วันนี้เฟี้ยวว่ะ เอ้ นี่คือมีด มันเอามีด มันทำเหมือนไอ้มีดเล่มแรกของเกมเนี่ยที่ขวานทองอ่ะ เอามาแต่งเติม อันนี้ไอ้ส่วนนี้เป็นโค้ดนะครับ ที่ห้อยทองคำ โอเค